แล้วมันมีอะไรที่ยังคงเป็นแบบปัญหาใหญ่ที่
ในส่วนของโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่มาเป็นแนวโน้มในปี หลายปีแล้วก็คือเรื่อง เอส เอ็ม เอส คิดเงินโดยไม่สมัคร ส่วน เอส เอ็ม เอส รบกวนเนี่ยคนไม่ค่อยร้องเพราะมันไม่โดนคิดเงินแต่ที่คิดเงินเนี่ยร้องเรียนนะครับ แต่ปีนี้ที่มีแนวโน้มพุ่งแรงก็คือเรื่องของ การถูกยกเลิกเลขหมาย แล้วต้องการใช้เลขหมายคืนอย่างเช่นบางคนเนี่ยใช้มือถือมาห้าปีสิบปีอาจจะลืมเติมเงินหรืออาจจะลืมจ่ายหนี้แล้วก็ถูกยกเลิกซึ่งนี่เบอร์มือถือเนี่ยมันไปผูกกับพร้อมเพย์มันไปผูกกับเป๋าตังมันไปผูกกับ แอปของ mobile banking ทั้งหมดเขาจะมาร้องเรียนเพิ่มขึ้นปีนี้มีมีเนื้อสำคัญนะครับส่วนมาตรฐานเดิมๆก็จะใช่หกหกครับหกหกส่วนเรื่องเดิมที่ที่มีมาตลอดสองเรื่องคือเรื่องคุณภาพสัญญาณกับเรื่องราคาค่าบริการผิดพลาด แล้วก็เรื่องที่ยังคงทรงตัวคือเรื่องย้ายค่ายว่าย้ายลำบากนะครับ การส่ง เอส เอส คิดเงินเป็นสักเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคแจ้งคำสั่งเมื่อปีหกห้า พอแจ้งปุ๊บสิ่งที่บอกก็คือว่า คุณต้องระงับการกระทำนะแต่ถ้าคุณยังฝ่าฝืนคุณจะโดนปรับ อ่าอย่างเช่นสมมติว่าปรับขั้นต้นห้าล้านบาทปรับรายวันวันละแสนปีหกห้าแจ้งปุ๊บปีหกหกยังมีเรื่องร้องเรียนอยู่แปลว่ามีการฝ่าฝืนอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเสนอให้สำนักงานเอาเข้าที่ประชุม ให้ไปแจ้งบริษัทเตือนบริษัทและให้บริษัทชี้แจงเพื่อเอาเข้าที่ประชุมสำนักงานบอกไม่ใช่อำนาจของอนุสั่งสำนักงานไม่ได้ บันทึกของประธานยืนยันว่าคนที่สั่งสำนักงานได้คือเลขาเท่านั้น สุดท้ายเดือนธันวาคมผมบอกว่าเรื่องร้องเรียนมันข้ามปีไม่ดีเรื่องเรื่องนี้มันชัดเจนเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย บอกเลยว่าผมจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถ้าไม่เอาเรื่อง เอส เอ็ม เอส คิดเงินบริษัทเข้า เมื่อต้นเดือนเขายอมเอาเข้าสี่รายครับจากเรื่องร้องเรียนทั้งหมดหกสิบกว่าราย ดังนั้นเนี่ยขอแค่รายเดียวก็พอครับขอแค่รายเดียวปุ๊บเราจะได้สั่งให้บริษัทว่าคุณฝ่าฝืนคำสั่งนะคุณต้องโดนปรับ ถ้าโดนปรับเขาถึงจะหยุดนะถ้าไม่โดนปรับเขาก็เก็บเงินเราไปเรื่อยๆครับ ปีนี้อนุกรรมการ ร้องคุ้มครองผู้บริโภคมีข้อสังเกตนะครับว่าปีนี้มีใคร พยายามปฏิเสธรับเรื่องร้องเรียนหรือเปล่าเพราะเรื่องร้องเรียนลดลงนะครับปีที่แล้วเนี่ย สิบสองเดือน ห้าพัน รายปีนี้สิบเอ็ดเดือนเหลือแค่ สามพัน ราย ผู้บริโภคทำไมไม่ไม่ยอมมาร้องเรียนกสทช.มันหายไปไหนแต่ว่าสมมติเราเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง ปีที่แล้วนะครับร้องเรียนคุณภาพสัญญาณเนี่ยสามร้อยกว่ารายจาก ห้าพัน ราย ปีนี้นะครับร้องเรียนเรื่องคุณภาพสัญญาณเหมือนเดิมนะครับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำจากสามร้อยสี่สิบเป็นสามร้อยสี่สิบเก้าแต่จาก สามพัน รายพอหารเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์เนี่ยปีที่แล้วร้องเรียนเรื่องคุณภาพสัญญาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนว่าร้องเรียนคุณภาพสัญญาณเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าเรายอมรับข้อเท็จจริงนี้ไหม นะครับถ้าไม่เล่นกลตัวเลขเราก็จะเห็นนะครับ